สวัสดีครับพบกับผมหงแดงได้อีกครั้ง วันนี้สรุปผลศึกจ้าวมวยไทยศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ เสาร์ที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา วันนี้มีเรื่องอยากเล่าเล็กๆน้อยๆ ถือว่าเป็นบทดราม่าที่มา กันเยอะเหลือเกินในโลกของโซเชียลสรุปผลศึกจ้าวมวยไทยก่อน ศึกจ้าวมวยไทยคู่หนึ่งเพชรทองคำเดชเพชรสีทองเจอสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสี่ครั้งปรากฏว่าสตางค์ทองนะแพ้มาสี่ครั้งครั้งนี้ครั้งที่ห้า ปรากฏว่าผลการชกนะวันนี้สตางค์ทองทำได้ดีเป็นพิเศษแล้วก็ตีไข่แตก ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่วันนี้ขอบอกว่าสตางค์ทองโชว์ฟอร์ม สวยงามมากๆส่วนคู่สองยอดกิติทอเทพสุทินเจออภิเดชเดชเพชรเสทองหนึ่งร้อยยี่สิบสาม มวยคู่นี้นะยอดกิติเคยชนะคะแนน อภิเดชเดชเพชรสีทองมาวันนี้ล้างตา การชกจบลงในยกที่สาม ยอดกิตินะทิ้งตัวลงให้กรรมการ นับ ถึงสิบแพ้น็อก ในยกนี้ การแพ้น็อกในยกนี้ทำให้มีคนมองยอดกิติ ไปในแง่ลบต่างๆนานา ดูจากภาพช้ายอดกิติไม่โดนอะไรเลย ทิ้งตัว ให้กรรมการนับถึงสิบอย่างมีเงื่อนงำ ท่านรองนายสนามนายสนามจะต้องตรวจสอบดูว่า เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับยอดกิติได้อย่างไร มาถึงคู่เอกคู่เอกต่างศึกต่างสายนะ เพชรสมหมายสอสมหมายเจอจากดาวเพชรเกียรติเพชรเป็นโครงการแลกเปลี่ยนมวยนะของคุณอาสมหมายก่อนของคุณอาชุนเกียรติเพชร การชกในวันนี้จากดาวสู้ไม่ได้เลย จากดาวร่างกายเริ่มมาแล้ววันนี้จากดาวสู้ไม่ได้หาไม่เจอไล่ไม่ทันช้ากว่ากิ๊กหนึ่งเห็นชัดเจน ต้องยอมรับความพ่ายแพ้วันนี้บอกว่าเพชรสมหมายเก่งจริงๆแล้วก็มาถึงคู่เอกคู่เอกเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองวันนี้ต่อสองปอนด์นะ ให้ เพชรเสตู สอเถรพัฒน์ การชกเข้มข้นมากๆวันนี้ เด่นพยัคฆ์ ซ้ายจากอุบลโอ้จัดจ้านจริงๆ เป็นเด็กที่หัวใจเกินร้อยอายุน้อยมากสิบหกวันนี้สู้กับนักชกรุ่นพี่ยี่สิบสี่ โอ้เด็กสิบหกชกได้ดีขนาดนี้แถมเป็นมวยใหญ่อีกต่อสองปอนด์อีกโอ้โหวันนี้เตะ พี่เถิดเทิง สุดท้าย ชนะคะแนนรุ่นพี่วันนี้ บทวิเคราะห์หงแดงนะให้เข้าสองคู่ วันนี้ให้อยู่แดงทั้งหมดปรากฏว่าเข้าคู่สามคู่สี่ส่วนทีเด็ด ให้ทีเด็ดไปที่เพชรสมหมาย มาถึงสรุปศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ วันนี้สี่คู่เข้าสามนะหนึ่ง สอง สามเข้าพลาดคู่สี่ คู่หนึ่งสิงห์ทองน้อยแสงทองค่าแก๊สเจอไทยแลนด์เล็กเจริญเมือง ร้อยสิบสี่ปรากฏว่าสิงห์ทองน้อยนี่แกร่งทั่วแผ่น วันนี้นะชนะนอกยกสามสวยงามมากๆชนิดที่คู่ต่อสู้สู้ไม่ได้เลย มาถึง คู่สองคู่สองวันวิเศษลูกบ้านใหญ่เจอมเหสวนศิษย์หนุ่มน้อยมเหสวนนี่หายไป สองสาม ปี กลับมาเที่ยวนี้หวังว่าจะมาแจ้งเกิดเจอของแข็ง อย่างวันวิเศษโอ้วันวิเศษวันนี้ของเขาดีจริงๆออกแต่ละลูกออกแต่ละดอกนี่หนักมาก เบียดนะเบียดเฉือนชนะมเหสวน สนุก ส่วนคู่สี่ประกายเพชรทรงเดชรถบ้านเจอยอดมีชัยเกียรติจำรูนร้อยสามสิบ โอ้วันนี้ขอบอกว่าประกายเพชรเนี่ยเก่ามากๆเจ๋งจริงๆหมัดแต่ละลูกนี่ออกไปเนี่ยนะตุบตับตุบตับแข้งสวยงามหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดี วันนี้ต่อยท้องต่อยลำตัวนะกรรมการทนไม่ได้ยอดมีชัยโดนตรงไหนเน่าตรงนั้นโดนตรงไหนจุกตรงนั้นกรรมการจับแพ้ยกสี่ มาถึงคู่เอกคู่เอกภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เจอเมฆแคลนใจ เดินหน้าแล้วท้าดวลไฟเตอร์ก็ต้องภูมิใจไทยฝีมือครบเครื่องก็ต้องเมฆวันนี้หงแดงพลาดนะ ให้อยู่ภูมิใจไทยมองว่า ภูมิใจไทยแกร่งกว่าทั่วแผ่นแต่วันนี้ความแกร่ง ความแข็งแรง สู้สติปัญญาของเมฆไม่ได้เมฆวันนี้มันชกดีจริงๆอาวุธที่ออกแต่ละลูก การ เบียดการปะทะ ใช้หลักเหลี่ยมใช้สมองใช้ ไอ คิว ดูว่าเมฆมันเก่งกว่าวันนี้ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ของ ภูมิใจไทย เมฆเก่งจริงๆวันนี้ หลอกเตะหลอกต่อยนะภูมิใจไทยไปไม่เป็นเลย แพ้คะแนนขาดลอย นี่คือสรุปผลศึกเจ้ามวยไทยสรุปผลศึกท่อ น้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ช่องสามและช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด โดย Hongdangsurin เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีเดี๋ยวมีข้อมูลดีๆพร้อมกับอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันล่าสุดเรทราคาต่อรองล่าสุดไปถึงไหนเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ